สวัสดีค่ะ มาเจอกับอ้อยพร้อมกับเรื่องราวเกี่ยวกับสาระและวิถีบ้านๆกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะ อ้อยจะมาอัปเดตมะพร้าวน้ำหอมค่ะ ที่อ้อยปลูกไว้ให้ทุกคนได้ชมกัน ตั้งแต่ที่ลงปลูกวันแรกจนถึงวันนี้นะคะ ก็อายุประมาณ 10 เดือนค่ะทุกคน ซึ่งในช่วงแรก ๆ ที่ลงปลูกเนี่ยนะคะ เขาโตช้าแล้วก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ค่ะ มีใบเหลืองใบอะไรบ้าง ก็อย่างที่อ้อยเคยบอกในหลาย ๆ คลิปนะคะ ว่าดินตรงนี้เป็นดินทรายแล้วก็ค่อนข้างแย่มากๆ อ้อยก็ใช้วิธีการค่อยๆบำรุงดินแล้วก็ดูแลบำรุงเขาไปด้วย แต่ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีใบเหลืองบ้างโตช้าบ้างนะคะ จนกระทั่งมาถึงตอนนี้นะคะ อ้อยรู้สึกว่าเขาโตเร็วขึ้นค่ะ หลังจากที่อ้อยได้ให้สารอาหารบำรุงเขานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่ามะพร้าวของอ้อยเนี่ยชอบกินอะไร เดี๋ยวนี้จะมาบำรุงใส่ปุ๋ยเขาด้วยค่ะ และก็จะบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆอยู่ในคลิปนี้ค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะที่เห็นด้านนี้นะคะ ก็คือมะพร้าวน้ำหอมที่ปลูกไว้ได้10 เดือนค่ะทุกคน ก็โตได้พอสมควรนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอ้อยจะไปยืนเทียบให้ดูนะคะ ความสูงของมะพร้าว10 เดือน ค่ะ อ้อยก็ถือว่าเขาเติบโตมาได้ดีพอสมควรนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะมีภาพเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ที่เห็นตามภาพเลยค่ะทุกคน อันนี้คือตอนที่เขาได้3 เดือน จะต้นเล็กมากนะคะ ต้องบอกว่าตอนที่เอามาลงปลูกต้นค่อนข้างเล็กค่ะ แล้วก็6 เดือน ก็ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ มีใบเหลืองใบอะไร แล้วก็หลังจากที่อ้อยบำรุงเขามาเรื่อยๆนะคะ8 เดือนจะเห็นความแตกต่างขึ้นมาโตแบบค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ แล้วก็ที่เห็นตอนนี้นะคะ10 เดือน โตแบบว่าค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ และเดี๋ยววันนี้อ้อยจะพาทุกคนมาใส่ปุ๋ยค่ะ และนี่ค่ะทุกคนปุ๋ยที่อ้อยใส่นะคะ ก็คือปุ๋ยอินทรีย์ หรือปุ๋ยคอกที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะ ทุกคนเหมือนเดิมค่ะ อ้อยมีขี้ไก่แกลบ วันนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ยขี้ไก่ให้เขานะคะ คืออ้อยรู้สึกว่ามะพร้าวของอ้อยเนี่ยชอบปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอะไรพวกนี้มากเลยนะคะ จะเห็นความแตกต่าง อ้อยเคยให้ปุ๋ยเคมีเขา ปรากฏว่าเทียบกันแล้วนะคะ ปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยคอก การให้ปุ๋ยคอกเนี่ยมะพร้าวของอ้อยเนี่ยจะเจริญเติบโตแบบเห็นผลชัดเจนมากกว่าค่ะทุกคน แล้วก็อีกอย่างมันเป็นสิ่งที่เรามี แต่ว่าในนี้นะคะก็ จะไม่ใช่ขี้ไก่อย่างเดียวนะคะ ก็คือเป็นขี้ไก่แกบที่อ้อยหมักเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในนี้นะคะ อ้อยผสมไตรโคเดอร์มาไปด้วยค่ะ คลุกเคล้าผสมไปในนี้เลย แล้วก็เอาไปโรยทีเดียวเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่ปุ๋ยกันเลย วิธีการอ้อยก็จะทำง่าย ๆนะคะ ทุกคนก็คือเดี๋ยวจะ โรยปุ๋ยเคมีเนี่ยรอบๆโคนต้นแล้วก็ใช้จอบซุยดินให้คลุกเคล้าไปกับปุ๋ยพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปลงมือ ค่ะก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะที่อ้อยทำนอกจากจะบำรุงเขาด้วยปุ๋ยคอกแล้วนะคะเทคนิควิธีอีกหนึ่งอย่างก็คือมะพร้าวเนี่ยเขาชอบดินเค็มค่ะลองสังเกตดูได้นะคะตรงไหนที่มีดินดีอุดมสมบูรณ์เกินไปเนี่ยมะพร้าวก็จะไม่โตเหมือนกันนะคะจะไม่เหมือนต้นไม้ชนิดอื่นเขาชอบดินเค็มชอบน้ำกร่อยอะไรประเภทนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่จะทำให้มะพร้าวโตเร็วนะคะก็คือนี่ค่ะมะพร้าวชอบกินเกลือค่ะเกลือแกงของเรานี่นะคะทุกคนเดี๋ยวอ้อยก็จะโรยเกลือที่ลำต้นเขาแล้วก็รอบๆโคนต้นด้วยนะคะในเกลือเนี่ยมีโซเดียมคลอไรด์จะทำให้มะพร้าวเนี่ยโตเร็วและอีกอย่างที่สำคัญก็คือหนอนด้วงต่างๆเนี่ยจะไม่มารบกวนนะคะ อันนี้ก็คืออ้อยใช้วิธีนี้มาได้สักพักแล้วค่ะแล้วปรากฏว่าเนี่ยเขาโตเร็วจริงๆค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวจะให้ดูกันแบบใกล้ๆเลยนะคะเวลาใส่เนี่ยจะกรอกตั้งแต่ยอดลงมาเลยค่ะไม่ต้องกลัวเขาตายนะคะ แบบนี้เลย ใส่เป็นกำสองกำใส่ไปได้เลยค่ะ วิธีนี้นะคะคืออ้อยศึกษาจากผู้เชี่ยวชาญที่เขาบอกกันนะคะแล้วก็ ลองทำตามแล้วปรากฏว่าได้ผลจริงๆค่ะ โตไวแล้วไม่มีศัตรูรบกวนค่ะ และเราก็หว่านตรง รอบๆทรงพุ่มเขาได้เลย มะพร้าวเป็นพืชที่ชอบ ดินที่มีคลอไรด์ โซเดียมคลอไรด์มีอยู่ในเกลือค่ะง่ายๆ แล้วอีกหนึ่งอย่างที่อ้อยจะให้ทุกคนสังเกตนะคะก็คือสังเกตตรงบริเวณกาบก้านเขานี่นะคะ นี่ อันนี้คืออ้อยทำวิธีบังคับให้เขาต้นเตี้ยนะคะทุกคนซึ่งเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะสามารถไปชมกันได้นะคะเทคนิคการทำให้มะพร้าวโตไวแล้วก็ต้นเตี้ยจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยเขาเริ่มเป็นตุ้มๆตรงนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็เนี่ยกาบก้านเขาจะแผ่ออก เทคนิคก็คืออ้อยใช้วิธีกรีดเยื่อเขาเนี่ยค่ะสีน้ำตาลเนี่ยออกแล้วก็ถางก้านถางใบเขานะคะ เทคนิคง่ายๆค่ะ โอเคหลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะคลุมโคนเขานะคะด้วยเศษวัสดุต่างๆ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือเดี๋ยวเราจะรดน้ำให้ชุ่มค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนประมาณนี้นะคะสำหรับเทคนิคและวิธีการใส่ปุ๋ยมะพร้าวแล้วก็การดูแลบำรุงให้เขาโตไวนะคะ สรุปง่ายๆก็คือจากการที่อ้อยได้ลงมือทำแล้วก็สังเกตจากมะพร้าวของอ้อยเองเนี่ยนะคะ นอกจากปุ๋ยแล้วนะคะ วิธีการที่ให้เขาโตไวแล้วก็ไร้แมลงรบกวน ก็คือการใส่เกลือนั่นเองค่ะทุกคน ค่ะอ้อยก็หวังว่าเรื่องราวที่นำมาแชร์กันนะคะ จะมีประโยชน์แก่ผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปว่าอ้อยจะมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตกันสำหรับคลิปนี้ฝากเรื่องราวดีๆไว้แค่นี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ